ทักทายสบายดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคน
สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
ป้าเมากลับมาแต่วัดไปส่งน้ำต้ม พระอาจารย์จอย
อืม
ได้ขนมมาตอนมาฝากหลาน ใช้ขอบใจนะแม่ลูกหนบนะแม่
ขอบใจเด้อ
พระอาจารย์
พระอาจารย์
น้องบดยังเมื่อหน้าเดี๋ยวเอาถุงมาลูกเอาถุงมาไปสิแบ่งให้น้องหนึ่งนำ แบ่งให้น้องหนึ่งด้วย อีล่าน้องหนึ่งน้อง บารมี น้องหนึ่งน้องฮาน แบ่งกัน อืมคือกันเนาะ อ่า แบ่งคนละครึ่งไปเลย อันนี้เอาไปให้น้อง น้องหนึ่งกับน้องหาน อันนี้ให้อีล่า อีล่ากับน้องบอสเอาไว้ให้น้องเด้อลูกเด้อ โอ้โอ้ ป้าเมากินเลยป้าเมา อืม เอาลูก เอาไปหอยไว้ขอบใจ อยู่เพื่อนกับเพื่อนสองคนบ่มานี่ อืม อืมพ่อกับแม่เมื่อหน้าเบ่แหละ เมื่อเอากะ เมื่อวานกะมานี่ ออกมาหอดหน้า อะไร เอาขนมออกมาส่งให้หลานให้เท่าหนึ่ง พระอาจารย์เป็นฝากมา ให้เท่าบทเท่าหนึ่งเนาะ ให้หลานหน่อย ก็ขอบอกขอบใจ สาธุ <laughs> อายุมันขวัญยืนเด้อพระอาจารย์เนาะ น้องหนึ่งนอนรับ
มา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  สบายดีกินข้าวนำกันเนาะ กินข้าวร้านน้ำ
มันขี้ติกันฮอน อิหยัง
เอาเอาไปนอนนะ
เฮ้ยแก้มเห็นองลงอยู่ บ่เห็นเท่าหนึ่งลายมือเติบ เอาหอยไว้เสานี่แหละ
มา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 แกะไปได้
แกงหน่อไม้อิหยัง
ทำไมอันไฟฟ้า
สีมอีกโอ้ย
อย่างร้านตื่นเนาะเอ้ย
กินแกงหน่อไม้กับสีมอีก
จะเบิ่งรุ่น
ร้านยาไว้เลย
เอาอิ่มแล้ว
สุกี้อิ่มไว้ใช่สุ
อิ่มไว้นั่นได้ครึ่งหมอ
อีหลีติ
โอ้ย
ป้า
เอาเอาเอา
อากระโดดกระดี่อาแทะบ้าน เอาพ่อแกงหน่อไม้หมอบักใหญ่ อย่าตักลายอย่าตักลายกิน อันนั้นแน่เลยกินหากินห้ามมา
กินกิน
อยู่วัดก็กินกินแกงเห็ดเพาะหน่อยหนึ่ง
โอ้โหขอเถอะ ถือมาพริกล้อ เผ็ดแห้ง
อืม สิงัดแกงหน่อไม้ได้บ้าง
เถื่อที่สามได้นี่ตัก
เถื่อที่สาม
ก็กิน สองเถื่อตักสามเถื่อตัก
อืม แกงหน่อไม้น้ำกัน
ถ้าสกูเน่า
แต่จะพูดหนัง
แกงใส่กูเน่า
เออหมักของเน่าๆสิ
แต่ว่ามันจะนัว
เอากระสีมเอายันล้านตื่น
อย่างร้านตื่น พี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วเฉาะ ก็ไม่ได้ห้องเป็นไงของเขา เรากายมาเลย เรากายมามาเด้อพ่อใหญ่อย่างร้านตื่น
อืม มันก็กินแห้งเลย
เฮ้ย งามแท้ๆเอาเมื่อปลูกแน่เหมา นี่นะ
มันมีหมองปลูกมันหก
อ๋อโธ่จำกระดอก
เดินเฮาแล้วมันบ่มีเดินเออ
เออ
มันจะไปปลูกไว้เดินอันนั้นเนาะข้างหลังน่ะ
โอ้ยเฮือนอย่าเต่าเจ้าก็เน็บเจ้าก็เก็บก็กิน
มันบ่มีบ้างแต่เก่าคือมี
บ่มีเลยเฮ้ย
หืม
บ่มี
อืม
ช่าง พักอีตูนั่นก็ อีตูกะลายปะการกองกับพี่ลึก
ฉันพังก็จะได้พังไว้ทั้งหลัง
ทางโดดบางทีข้างหลอดหัวเนาะเฮ้ยไปเฮือนเนี่ยเต่า ข้างหลอดหัวไปเก็บกินได้
บ่มีหมองพังเฮือนเฮา
เฮือนเนี่ยเต่าเนาะคอยบอกให้จับไปปลูกค่ะ เดี๋ยวจับกับเก็บกิน
งัวเหยียบแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
งัวกินอยู่ใบอันนี้
เอานี่
อืม
จังหวะเลย กิน บ่หรอ ใจละลาย
อืม
อืม ถ้าขนมกับผักบอกคนนะใจละลาย
ผมไปงานว่านได้ขนม
ไปเป็นหอดเนาะ
อืม เอาน้ำต้มไปส่งกัน
อืม ยังบ่ได้ลืมกันเลยเนาะ ไปฝากขนมให้กัน
เอาขนม ให้ บอสแน่ ให้หนึ่งน้ำเด้อ
เบิ่ง อืม เบิ่งกับครูบาจ้อย คนเบิ่งอยู่ ครูบาจ้อยบักนึง เป็นไงเลย
อืม
แซ่บอยู่ หึ เจ้าบ่มักปลาแดกยันปลูกอยู่เนาะ ปลูกปลาแดกปลูกบ่
แซ่บมั้ย นั่งเขามันไปใส่น้ำมัน
ไปหาหน่อไม้อีกแล้ว ขออีแหน่ในน้ำ
อืม
แกงหน่อไม้ได้ มันกะ
ยังไม่ซุ่มบ้าง
ทีแม่ ขอจะผักปั่นงัวใช่ไอ้งัวมันมาเก็บอันแม่เขาอ่ะ งามงาม มันก็เอาไปจม เอาไปงัว อืมใช่อันนี้ก็หวานเลย
มีบ่อยากเหรอ
อืม หนัก จะมีอยู่ ยังอยู่
อิหยัง
เอาเป็นงัว
มันสิอึดหยังอยู่เฮือนอีนาง
อืม
บ่อยากเนาะ มันบ่อึด
หวานจะเกลือนจะเกลือนเนาะเลย
แซ่บแล้วคัน
อืม
หนึ่งกินกับอันแจ่ว
ว่ามันหวานหวานแซ่บนะ
อืม
โอ้เป็นไงเราบ่อยากเนาะ เบิ่งดูสิหลักบ่เงินไผอะไร
เทะเลอะเทะเลอะมาบ่
อืม นะ ออกมาแล้วนี่ มากพอดีแล้ว มากมากพอดี
บ่ทันแหวเฮือนใดนี่
อืม
เลยมาเลย
อืม
หลังจากกินแกงหน่อไม้เหียบห้อยละ ก็จะเมื่อละพี่น้องเนาะ แต่ก่อนจะเมื่อติดตามชมคลิปต่อไป จะพา ไปแวะ ไปแวะเบิง หน้าเสาหลังเนาะเพิ่นสิเอากะมื้อนี้มีไผแหน่ บรรยากาศเป็นจังไดเนาะอยู่ทงไห่ทงหน้าติดตามชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสิได้ชมคลิปใหม่ๆ ไปทุกมื้อทุกวันเนาะวิถีชีวิต <laughs> ของป้าเม้าแล้วก็ร่วมๆกันหลายๆคนเนาะ ประจำมื้อประจำวันว่าเป็นจังใดแต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปี เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้มีแต่ความสุขโชคดีเบิดทุกท่าน ขอบอกขอบใจที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ขอให้มีแต่ความสุข ความเจริญพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย